ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่าความเป็นผู้ที่ มีความกตัญญูกตเวที เป็นเรื่องที่ ศิษย์พึงรู้เอง ลูกพึงรู้เอง คนใดที่มีพ่อมีแม่ คนใดที่มีลูก ลูกก็จะต้องมีความกตัญญูกตเวที ใจพ่อแม่บอกว่า หนู รักพ่อรักแม่นะลูก กตัญญูกับพ่อกับแม่นะลูก เอื้ออาทรกับพ่อกับแม่นะลูก มันคงเป็นไปด้วยความยากลำบาก สิ่งต่างๆนี้ มันส่งกันมารุ่นต่อรุ่น เมื่อพ่อแม่กตัญญูกับปู่ย่าตายาย ลูกก็กตัญญูต่อพ่อแม่เป็นเรื่องธรรมดา ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดี แม้กระทั่งครูบาอาจารย์ แม้กระทั่งอุปัชฌาย์ที่สัทธิวิหาริก ต้องมีความตรึกระลึกว่าอ๋อ ท่านบวชให้เรา ท่านดูแลเราเอาใจใส่เรา เราก็ต้องมีความกตัญญูกตเวที อันเตวาสิก อยู่ในสำนักของครูบาอาจารย์ ก็ต้องมีความกตัญญูกตเวทีกับครูบาอาจารย์ เหมือนหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณ วัดบางนานอก มีความกตัญญูกตเวที ในหลวงพ่ออดีตเจ้าวาด เมื่ออดีตเจ้าวาด รังสรรค์วัดมาอย่างดี ให้วัด มีความเจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ สถานที่อยู่ มีสถานที่อยู่ไม่ลำบาก มีที่พักพิง มีกุฏิอยู่ มีวิหาร มีศาลาการประเรียน มีโบสถ์ สิ่งต่างๆประกอบ กลายเป็นวัด หลวงพ่อก็ดูแลเอาใจใส่ ให้เกิดประโยชน์อย่างมากมายก่ายกอง อันนี้เป็นเรื่องที่น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนา จากรุ่นต่อรุ่น กว่าจะสร้างวัดมาได้ กว่าจะให้ประสบความสำเร็จ เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ เมื่อถึงมาถึงยุค ก็ได้มีโอกาสดูแลและตึกระลึกถึง เพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนาสาธุการ อนุโมทนาสาธุการ กับพระเดชพระคุณ หลวงพ่อ เจ้าวาดวัดบางนานอก รองเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร ผู้ช่วยแม่กองบาลีสนามหลวง ที่อุตส่าห์รังสรรค์ ความเจริญรุ่งเรือง จากเจ้าอาวาสองค์เก่า และสร้าง ให้วัด มีความเจริญรุ่งเรืองเรื่อยๆขึ้นไป และตึกระลึกถึงอดีตเจ้าวาด ซึ่งถึงแก่มรณภาพไปแล้ว บำเพ็ญกุศลไปให้ นอกจากนี้ก็ยังมอบ เกี่ยวกับเรื่องทุนการศึกษาแก่นักเรียน ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์แต่เรียนดีดังกล่าว ขอบุญที่พระเดชพระคุณได้สร้าง ในนามของวัดบางนานอก จงเป็นพลวะปัจจัย ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ยิ่งไปกว่านั้น เป็นเครื่องหมายของ ผู้ที่ทำเป็นแบบอย่าง นั่นก็คือความกตัญญูกตเวทีขออนุโมทนาครับ